ยืนยิงตรงหน้าพับเข่าหลัง ยิงทางขวา ยิง
นี่เป็นการ <coughs> ฝึกซ้อมการ ยิงปืนฉับพลันนะครับ เพื่อแสดงโชว์ในงาน Open House
ยืนยิงตรงหน้า
นะครับผมของน้องทหารใหม่
พับเข่าหลัง
ผลัดที่ 2/67 นะครับ
ยิงข้างหลัง ยิง
ของกองพลทหารราบที่ 6 นะครับผม ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ มาชมกันได้นะครับผมในวันที่ 27
ยืนยิงตรงหน้าพับเข่าหลัง
จะถึงนี้นะครับ
ยิงทางซ้าย ทางขวา ข้างหลัง ยิง ยืนยิงตรงหน้าพับเข่าหลัง นอนหงาย ยิง ลุก พักปืน ตึก